หนุ่มกรรชัยแจงดราม่าที่มีการแจ้งผลชันสูตรน้องชมพู่ทำคุณลุงร้องไห้กลางรายการค่ะ โดนดราม่าอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มกรรชัยที่ได้มีการสัมภาษณ์คุณลุงของน้องชมพู่ที่รอผลชันสูตรรอบที่2โดยในขณะที่ถ่ายรายการอยู่นั้นเป็นช่วงที่รอฟังผลชันสูตรรอบที่2ละค่ะเมื่อมีผลออกมาทางด้านของหนุ่มเองเลยแจ้งให้คุณลุงทราบว่าพบว่ามีการล่วงละเมิดอวัยวะเพศฉีกขาดมีของเหลวทันใดนั้นคุณลุงก็ก้มหน้าร้องไห้ค่ะ ชาวเน็ตนั้นต่างแคปภาพรายการขณะที่คุณลุงกำลังร้องไห้ค่ะพร้อมทั้งบอกว่าเมื่อกี้ดูแฮชแท็กโหนกระแสพี่หนุ่มโพงออกมาต่อหน้าลุงของน้องที่หายตัวไปว่าผลนิติเวชออกมาเพิ่มว่า มีการล่วงละเมิดอวัยวะเพศฉีกขาดมีของเหลวย้ำๆโทนเสียงของพี่หนุ่มเป็นข่าวใส่ไข่มากคุณลุงนั้นร้องไห้กลางรายการเลยพี่หนุ่มนั้นพูดไป2รอบถึงรู้สึกตัวอยากให้ระวังนิดนึงจริงๆนี่ดูอยู่ทางบ้านยังสะอึกเลย ซึ่งก็มีผู้คนเข้ามาวิจารณ์ถึงเรื่องนี้เป็นจำนวนมากค่ะล่าสุดทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้อัดคลิปพูดคุยกับคุณลุงอีกครั้งผ่านทางช่องโซเชียลโหนกระแสโดยระบุว่าบทสัมภาษณ์ระหว่างคุณลุงของน้องชมพู่หลังจากจบรายการโหนกระแสทำไมคุณลุงถึงร้องไห้แฮชแท็กโหนกระแสซึ่งเป็นการยืนยันว่าคุณลุงที่ร้องไห้นั้นเป็นการดีใจที่เจอผลชันสูตรตามที่คิดเอาไว้และมีผลตรวจออกมามากกว่าครั้งแรกจะได้จับคนร้ายได้เร็วๆนั่นเองค่ะ